ผักแพวครับ ผักแพวสร้างรายได้นะครับ นี่ปลูกผักแพว ครับ พามาดูแปลงผักแพวนะครับ นี่ครับ มานี่มา นี่เลยสวยๆ ผักแพวทำกำไรนะครับ ดูครับ ผักแพวสร้างรายได้ อันนี้ ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งนะครับ นะครับ นี่กำลังขยาย ผักแพวเยอะเลยนะครับ ใช้พื้นที่ไม่เยอะมากนะครับในการปลูก นะครับผม นะครับ ปลูกง่ายๆครับผมลองดูนะครับเพื่อนๆ